หงจ้อง ทีเลอม็องส์เผย อยากซบทีมใหญ่ อยากเล่น UCL ยูริ ทีเลอม็องส์นะครับ กองกลางพรสวรรค์ของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ออกมายืนยันชัดเจนนะครับ ว่าตัวเขาเนี่ยต้องการเล่นถ้วยหูใหญ่นะครับบิ๊กเยียร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเอง ท่ามกลางกระแสข่าวนะครับอนาคตของเขากับเลสเตอร์ซิตี้ที่กำลังจะหมดสัญญาเร็วๆนี้ สตาร์วัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับ ทีมชาติเบลเยียมเนี่ยเหลือสัญญากับทางด้านของเลสเตอร์อีก อีกแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะครับ โดยล่าสุดนะครับเขาออกมาให้สัมภาษณ์สื่อจากเบลเยียมนะครับ ประเทศบ้านเกิดของเขา ว่าเขาเนี่ยจะมีแผนย้ายทีมซัมเมอร์นี้ เพื่อย้ายไปเล่นให้กับทีมที่ใหญ่กว่า พร้อมกับมีข่าวทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลและทางด้านของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ ที่สนใจนักเตะรายนี้อยู่นะครับ คาดว่าเนี่ยราคาก็ประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ว่ายูริ ทีเลอม็องส์เนี่ยจะไปทีมไหนนะครับ โดยสไตล์การเล่นของเขาเนี่ยถือว่าเป็นกองกลางตัวรุกเลยนะครับ ไปกับบอลได้ดีนะครับ แถมยังมีการยิงไกลนะครับ ที่เป็นทีเด็ดอีกทีหนึ่งของเจ้าตัว ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับสำหรับทางด้านของยูริ ทีเลอม็องส์ว่าจะซบกับทีมใดถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
มั่นใจชัวร์จริงต้อง ไลน์อัพ แปดแปด